สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกันในรอบของวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ วันพุธมีแนวทางลาวพัฒนาห้ามพลาดนะครับ สาวกตำลาวก็มาลุยกันต่อเนาะ มาสรุปแนวทางของวันอังคาร <coughs> ขอไปครับมาสรุปแนวทางของวันอังคารที่เป็นใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยเนาะ เฉพาะกิจครับหนึ่งสองศูนย์ล่างสี่แปดนะครับ พิเศษครับห้าห้าหนึ่งล่างเก้าห้าปกติครับหกหกสี่ล่างสามสาม วี ไอ พี หกสามหนึ่งล่างหนึ่งสี่อืม เป็นไงฮะ แม่ เฉพาะกิจก็หลุดไปเนาะก็ต้องขออภัยนะเด่นกระเจิงเลยเนาะ <laughs> ให้ห้าแปดมาสี่แปดเนาะเฉพาะกิจอ้าว พิเศษครับเด่นหนึ่งทำงานอยู่เนาะ เด่นหนึ่งก็มาห้าหนึ่งโดรัวเลยจ้านะครับห้าหนึ่งโดรัวเลยเนาะ สี่แปดก็ไปเฉพาะกิจนะนะก็บอกแล้วนะ ว่าที่เจาะให้เป็นรอบก็นำไปใช้รอบอื่นได้ด้วยเนาะมันก็มีโอกาสเข้าเสมอนะครับ มาปกติครับ หกหกสี่อ่า เจาะหกห้ามาหกสี่แหมเห็นออกก่อนหน้านี้เนาะเลยไม่เจาะกันเลยแหม มาหกสี่แต่ก็เด่นหกก็มาอยู่เนาะ ล่างก็สามสามนะครับอืม เจาะหนึ่งหนึ่งหกหกให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นกำลังวันแต่ไปเจาะหกหกแหมหน้าตีแอดจริงๆเลยเนาะ <laughs> อ้าวสายเบิ้ลสามสามลอยวันนี้อ่ะเขาบอกวันพระไม่มีเบิ้ลฮานอยนะครับไม่ใช่หวยไทย <laughs> อ้าวปิดท้าย วี ไอ พี ก็ปังปุริครับ ให้เจ็ดให้สี่เนาะเจาะให้เน้นๆเลย สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะหนึ่งสามสามหนึ่งก็มาอยู่นี่เนาะโอ้โหแม่ วินนี่มาดีมากเลยวินหกหกสี่ห้าห้าหนึ่งเนี่ยอือหือนะพี่น้องเอ้ย อ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีนะจ๊ะหวยมีเข้ามีหลุดเนาะขอแสดงความยินดีคนที่ที่ปังแล้วกันเนาะปังปุริเยครับสี่แปดห้าหนึ่ง สามหนึ่งและหนึ่งสี่ครับ มาดูในทางสี่นอยมัดรวมครับในรอบของวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทั้งสี่นอยและลาว ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีก็จะเป็นใครเนาะ มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับ อย่าลืมนะครับ ในตารางเฉพาะกิจเนาะให้หกห้านะครับพิเศษให้สองแปดปกติให้เจ็ดหก วี ไอ พี ให้สี่ห้าเนาะอ้าวตรงรอบสลับรอบนะครับสายวินก็ห้ามพลาดนะครับก็ย้ำทุกคลิปนะครับย้ำทุกคลิปนะครับ ต่อแม่ต่อแม่ให้หกห้าก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้นำตัวอื่นมาเล่นอะไรนะครับไม่ได้บังคับและไม่ได้ไม่ได้ ไปจำกัดจำเขียนะครับมันทุกอย่างมันไปได้หมดนะครับไม่มีใครรู้หรอกแอดก็ไม่รู้มันจะออกตรงๆรอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ให้เป็นแนวทางไว้เนาะพี่น้องก็จับรอบอื่นไปใส่ก็ได้ในรอบที่ชอบนะอ้าวก็อย่าลืมนะครับ นอกตารางสามสองห้าเก้ายังไงก็วิ่งรัวๆตั้งแต่เช้ายันดาวโจนเนาะสำหรับเลขวันเด่นกำลังวันสามสองห้าเก้าเด้อ อ้าวตัวที่ชื่นชอบก็ต่อให้เน้นให้แล้วหนึ่งหนึ่งห้าห้าสายเบิ้ลให้ไว้นะครับสายเบิ้ลวันอ่าสายเบิ้ลวันพุธนะเอาอะไรก็เป็นไปได้ฮานอยไม่มีวันพระไม่มีวันเจ้านะครับมันออกเบิ้ลได้เสมอถ้ามันจะออกนะครับ มาสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนา จัดไป สองสี่แปดเลขไหลวางสองสี่แปดเก้าอ้าวสี่ตัวให้สองให้สองชุดนะครับตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังเนาะหรือตัวที่ชอบก็ตัดเล่นไปได้กลับเสมอนะครับสำหรับสี่ตัวก็ดี นะครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับอ้าว สี่ สามตัวให้สี่ชุดนะครับอย่าลืมหน้าเล่นหน้ากลับหน้ากลับหลังด้วยเด้อ นะครับตัดตัวเล่นสองหน้าสองหลังไปและกลับเสมอนะจ๊ะอย่าเตียนแบบแอดนะครับ <laughs> อ่ะ มามาลุ้นกันว่าใครจะเฮงจะปังเนาะทั้งสี่นอยและลาววันพุธยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับดูแนวทางแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นำเด้อโชคดีถูกหวยเป็น โชคดีเป็นของพี่น้องทุกๆท่านครับถูกหวยรวยเงินสวัสดีครับ